สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนชมการแก้ปัญหานะคะ ถ้าสั่งซื้อเสื้อมาแล้วมันคอกว้าง เราก็สามารถจะไปหาลูกไม้นะคะ มาสอยติดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้เสื้อใหม่ที่สวยงาม แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ ซื้อลูกไม้มาแล้วเราก็สอยค่ะ นี่นะคะ หาลูกไม้ที่มันสีเข้ากับเสื้อเดิม สอยง่ายๆนะคะ หวังว่าพวกเราคงจะได้อีกหนึ่งไอเดียนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ